อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวนี้นะเรามาลองเล่นจานลุยจิบุฟฟอนนะครับนะเป็น ICON ที่เพิ่งเข้ามาแต่ว่าเข้ามานานแล้วแหละแต่ว่าถือว่าเป็นตัวเซตล่าสุดแล้วกันนะครับที่เข้ามาพร้อมแกเรตเบลกับลิลิยองตูรามเนาะก็สำหรับจานลุยจิบุฟฟอนเนี่ยผมเอามาอยู่ใน full team อิตาลีแต่ว่าจริงๆแล้วทีมนี้เป็นอิตาลี mix มิลานเนาะก็เอาเขาเข้ามานะครับก็สำหรับบุฟฟอนเนี่ยผมเคยลองปีไหนสักปีหนึ่งน่าจะเป็นปีบัลลงดอร์หรือปี CU จำไม่ได้แต่ว่าไม่เหนียวเลยนะครับแม่งไม่คุ้มเล่นเลยนะน่าจะเป็นปีบัลลงดอร์คือแบบเล่นและเซ็งจัดนะเดี๋ยวมาดูกันว่าปีนี้จะเป็นยังไงนะครับนะก็ FP อยู่ที่ 23 เลยทีเดียวนะครับสูง 192 หนัก 82 รูปร่างปกติขนาดเท้าขวาซ้าย2นะครับ skill move 2ดาวพลังแฝงที่มี GK 11เนาะแล้วก็พลังแฝงที่ใส่เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นการ low dive ปฏิกิริยา GK แล้วก็การเซฟลูกระยะใกล้นะครับ stat ที่โดดเด่นก็คือในเรื่องของการพุ่งรับบอลกับพวกนี้จริงๆผมว่าน่าจะ 130 นะมันน่าจะดีแต่ว่าในเรื่องของ stat เนี่ยผมปล่อยวางเลยครับสำหรับผู้รักษาประตูเพราะว่าผมเคยเล่นผู้รักษาประตูที่ stat ประมาณนี้มาแล้วก็ไม่ได้ช่วยให้มันเหนียวดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดเราเล่นแต่บุฟฟอนเนี่ยมันน่าจะเหงานะสำหรับคลิปนี้ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยถือโอกาสนะครับเจ้าของ ID ตีติดมาลองเล่นเดลเปียโรบาลงดอร์โรเบโตบาโจบาลงดอร์แล้วก็อังเดเปียโรบาลงดอร์ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทีละคนกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเดลเปียโรเนี่ยตีนปีนี้ก็ถือว่า stat ค่อนข้าง top เลยทีเดียวถ้าเกิดเลเวลเต็มเนี่ยจุดเด่นหลักๆของเขาคือการยิงไกลยิงตำแหน่งในเรื่องของ speed ต้นการเปิดบอลฟรีคิกหรือว่า ในเรื่องของการ control บอลเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีนะครับแล้วก็มี finesse shot long shot playmaker technical dribbler นะskill move ให้มา 6 ดาวด้วยผมว่าน่าจะเก่งน่าดูนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งโรเบโตบาโจปีนี้ตีน 5 เหมือนกันแล้วก็ลองดูสิครับอันนี้ขนาดไม่มีเลเวลนะเลเวล 1 ค่ายิงไกลของเขาเนี่ยเยอะกว่าปี LN บวก8อยู่ full team โบนัสบวก8ด้วยซ้ำนะครับก็ถือว่า น่าจะไม่มีปัญหาแล้วแหละสำหรับในเรื่องของพลังการยิงนะครับก็คิดว่าคงเป็นโมเดลเดียวกับพวก ICON renovate มาแล้วก็พวกปียูเว่เนาะสำหรับโรเบโตบาโจก็เดี๋ยวอาจจะมีการเก็บเลเวลให้เล็กน้อยแต่ว่าคิดว่าคงไม่เต็มหรอกนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คืออังเดรเปียโลเฮ้ยเท้า5หมดเลยอ่ะ นะครับเปียโลปีนี้มี technical dribbler นะแล้วก็ skill ส่ง skill จ่ายมีจัดหนักจัดเต็ม skill move 6 ดาวเหมือนกัน นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ในแผนที่ผมจับมาเล่นเนี่ยคิดว่าลงตัวมากๆนะครับสำหรับแผนนี้นะอันนี้แผนนี้ผมบิวมาเพื่อเปียโลด้วยซ้ำนะครับ for เขาเลยนะแล้วก็ตัวประกอบก็จะมีเครสโป กาตูโซเซดอฟแล้วก็คู่เซนเตอร์เป็นมาดินีเนสตาเนาะแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นอเล็กซานโดรฟลอเรนซีกับมาเตโอดาเมียนแล้วก็แนวรุกเนี่ยมันจะมีอังเดรเชฟเชนโกคริสเตียนเวลลี่นะ พวกนี้แต่ว่าตัวอื่นคิดว่าอาจจะไม่ได้เอามาลองให้ดูสักเท่าไหร่ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับรายละเอียดคร่าวๆส่วนแผนการเล่นก็จะเลือกเล่นเป็นประมาณนี้นะครับแผนการเล่น 4-1-2-1-2 เล่นหน้าคู่ไปเลยนะไม่งั้นเนี่ยเปียโลมันอาจจะไม่ได้เล่นถ้าเกิดผมเล่นแผนอื่นแล้วก็คิดว่าแผนเนี้ยลงตัวสุดสำหรับตัวที่เราจะรีวิวนะครับนะโอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากมาดูเกมเต็มมาดูได้ที่ stream สดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับหรือว่าจะดู stream สดย้อนหลังก็ได้นะครับนะใส่ไว้ใน playlist ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ก่อนจะไปรับชมไฮไลท์การทำประตูและฟังสรุปก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะโอเค let's go เนต้าเนี่ยอะไรของมึงเนี่ย
โอ้โหยิงลูกนี้
อะไรของมึงเนี่ยเนต้าเนี่ยอันนี้คือเหตุผลที่ว่าผมว่าเนต้าปีเก่ามันไม่ดีเว้ย ลูกนี้ก็สุดปัญญา
เกม
จนปัญญา เห็นนะเนี่ยคือพลังตอเลสนน ชนแล้วไม่เป็นส้นตีนอะไรเลยโอ้โหตรงตัว
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
นี่ บุฟฟอน
ลูกยิงคือตังโลเล่ที่
โอ้โห
เป็น
ดาร์คคือไม่โต
เอสเดต้า
จังจัง โอเคโอเค
กระโดดเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม
ลูกนี้มันเป็นลูก standard นะที่แบบว่ามันควรจะเซฟได้อยู่แล้ว กดทิ้งเลยนะ
เคสโป
โอ้ยตาเดล มาบดาชิลี่ เอาไม่อยู่อย่างนั้นเหรอ ไม่ได้
ส่งขึ้น
ยิงอะ
ลูกนี้ได้ยิง
โอ้ยเยดาบุ๊บ มึงเซฟแบบไม่ปลอดภัยเลยเพื่อน
ไหน ดิโอโกโจต้า
จ่ายอยู่แล้วจ่ายอยู่แล้ว
เป็นลูกยิงที่
<laughs> จ่ายอยู่แล้ว
อาจจะช่วย
เฮ้ยรอด้วย เออชนขมับล่วงไปเลยวะ แต่เดี๋ยวกูไม่มีโค้ด first touch
โอ้โหลูกทีนี้ยิงได้เฉียบขาด
โอ้โห บราชิลี่ไม่ไหวกับตาเดลว่ะ
สามารถ
หรือว่าเขาไอ้นี่ไปวะ manager ยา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 
โอ้โหยิง
<laughs> เกือบ โอ้โหเรียบร้อย
โอ้เขาผ่านไปแล้ว เป็นลูกยิง
โอเค
หยุดได้ดี
ทำไมเดลมันจ่ายบอลไม่แม่นเลยวะ
บอล
เปียโลอะ
รอดแล้ว
บุฟฟอนนี่ผมว่ามันไม่ขวาบอลวะไอสัตว์ บอกว่าจะรีเกมไม่ได้รีเลย
มาเก็บคืน
โอเค ทีมนี้ข้อเสียคงจะเป็นแบ็ค
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้
แบง เดี๋ยวแม่งเทพจัด เซดึฟ
มา
เอ
ยิงได้เฉียบขาด
วู้บาโจ เขาเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก
อยากฟังแนวไหนดีครับ
เฮ้ยขอบคุณสำหรับการโดเนทนะเดี๋ยวผมดูให้นะครับ
มาบอลลูกนี้ได้ยิง
โอ้บัตโจ้ปั่นแรงแล้วคมจัด เมื่อก่อนมันเคยมีนะแบบเอาโกลากมายิงกันได้แต่เดี๋ยวนี้เหมือนแบบ ฝีมือมันดีกันหมดแล้ว เยสเค <laughs> เฮ้ย
เป็นการเล่นที่ดีมาก
โดนไปดิ เฮ้ย
ที่ยอดเยี่ยม
ตัดเดวอ่ะ ไป บอลโลหลบตาโจ้หลอก เดวเปียโลปันคมๆสวย แต่ว่าถ้าเกิดเอาง่ายๆนะตอนนี้ต้อง ขอถามก่อนว่าราคาเท่าไหร่สแตทเท่าไหร่ครับ โดนว่ะ เอ้ยเยโอนาน่ามึงเซฟ
เข้าไปได้เลย
เหมือนเดิมวู้ฮู้
ลูกนี้
จังหวะเติมมาปั่นนี่แม่งสุดจริงว่ะเปียโล วิ่งชนเขาหลังยุบเลยว่ะ เรียบร้อย
มันเมสซี่
อู้
บอลลูกนี้
โดนก็ได้
นำ1-0
สวยชิบหาย เซฟแล้วเซฟอีกแต่ว่าก็ยังโดนต่อ
อันเดรียเปียโลได้โยนเสมอกันอยู่ในสกอร์ที่เท่ากัน
อู้ เปียเลอร์เปิดดีเปียโลเปิดดีเฮดโปมงดี
ติดเ
เมื่อกี้บัตโจ้มันวิ่งไปตรงเขาเลย ถ้ามึงวิ่งหลบเขาหน่อยนะ หลุดช่องสบายๆแล้วบัตโจ้เอ้ย
โอ้โหยิงลูกนี้
บ้า แก้ตัวได้ดีบัตโจ้กำลังบ่นอยู่เลย เอ้า
โอกาสมารอดแล้ว
ก็โดนซ้ำอีกแล้ว
ที่
อะไรวะบุฟฟอน
เฉียบขาดนะครับ
ไอตัวใหม่ที่มันทรงคล้ายๆคิมิดมันชื่ออะไรวะ
เดลเปียโร
ผมนึกก่อน สวยจัด ตะเดียว
คอสตา
จ่ายบอลไอ้เหี้ย แม่ง ตัวถนัดสองตีนลึบลับ ป่วยจ่ายกันเบี้ยว
มีโอกาสในจุดนี้ก็คงต้องทำแล้ว
เหลือจะเชื่อ โอ้ยดวงมึงดีเนาะเหี้ยนี่
ชนกันแบบนี้ฝั่งนี้ก็
เฮ้ย
ไม่ธรรมดานะครับ
บอลไม่เข้าทางแม่ง 3-4 รอบเลยครับ
คอสเลเต้ เปิดบอลอย่างชาญฉลาด
โดนยังอ่ะ เออ
ทำประตู
เข้าทางแม่งชิบหายไวป่วงมึงต้องได้สักทีเหรอเพื่อน
ลูคอสตา ปีโล ลูกนี้เล่นยิง
เอ้ย กดติดส้ม ยิงติดเซฟ ปัดชนเสา บุฟฟอนก็ดูดีนะ
โอกาส
สวยจัดเคลสโปเอาให้ ไอ้ข้างในเขาได้เล่น
เหนือชั้น ระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้ เซดอ
สวยงามเตดอฟ เดี๋ยวนี้ผมต้องเรียกชื่อแล้วเพราะว่าบางทีถ้าไม่เรียกชื่อแล้วเหมือน
เข้าขาเคลื่อนที่แล้วก็
ไม่ได้ฟัง
ไปได้
เฮ้ย โอ้ my god ใครจะคิดว่าเปียโลเท้ามันหนักขนาดนี้
ได้โอกาส คอสตา ยิงได้เฉียบขาด
บาโจ
ตีเสมอ
ดูดนิ้วไปที BP
ดาเมียน โอกาสได้บอลในกรอบบาโจ ประตูยืนดักไว้ได้เซฟได้ดี
แง่แก้ตัวสำเร็จบัจโจ กุลิต ICON เลยอะ
อยู่การเล่นที่ดีมากในลูกนี้
นี่แน่ เออ ว่าจะไปเสาแรกอยู่นั่นเนี่ย ต่อบอลเร็วๆนี่คือไปเลยนะ
จะเปิดบอลเขาฝ่าไม่ได้หนึ่ง
เฮียดาเมียน เติมไปทำอะไรไม่ได้
ส่งไปมา
โดนดิโหปัดไม่อยู่อ่ะเมยองใจสลายแล้ว
มาดูกันว่าผู้รักษาประตูจะเห็นฟอร์มเยี่ยมออกมาได้หรือไม่ หยุดดีมาก
โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับน้าบุ๊กของเรานะแล้วก็นักเตะบัลลงดอร์อีก2คนอีก3คนสิเดี๋ยวเรามาพูดถึงน้าบุ๊กก่อนก็น้าบุ๊กเนี่ยผมมีโอกาสได้จับปีนี้เกมหนึ่งเกมหนึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยผมมองว่าบุฟฟอนเนี่ยถือว่าเหนียวนะครับทั้งปีนี้แล้วก็ปีนี้แต่ว่าข้อเสียของบุฟฟอนเนี่ยก็คือกิน FP ไปหน่อยผมมองว่าถ้าจะใช้เนี่ยใช้ปีนี้พอนะครับ20เนี่ยผมว่าก็เยอะค่อนข้างเยอะแล้วแหละนะถ้าจะใช้ปีนี้พอเพราะว่าเล่นจริงแล้วมีความต่างกันน้อยถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยจะมี Caution with Corset แต่ว่าก็ไม่ได้ออกผลอะไรเท่าไหร่นะครับทีนี้เรามาพูดถึง ตัวนี้กันบ้างดีกว่าว่าเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างผมมองว่าจังหวะดวล 1-1 ดีมากนะครับ ออกไปปิดมุมอะไรเงี้ยค่อนข้างดีแต่ว่าเรื่องของลูกยิงไกลเนี่ยก็จะมีปัญหาบ้างประปรายแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวที่เราขยับโกง่ายเป็นตัวที่เคลื่อนตัวได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มันจะมีข้อเสียเลยนะสำหรับปีนี้ถ้าเอาแค่ปีนี้แล้วกันที่เล่นบ่อยๆลูกบางลูกเนี่ยใช้คำว่าปัดแล้วโดนซ้ำหรือปัดแล้วไม่ได้แบบไปเข้าทางเพื่อนร่วมทีมตัวเองสักเท่าไหร่ก็จะมีจังหวะโดนซ้ำจังหวะอะไรเงี้ยบ้างประปรายซึ่งผมมองว่ามันอาจจะเป็นที่ตัวบุฟฟอนหรือว่า อาจจะเป็นแค่เกมเกมนั้นหรือจะเป็นเฉพาะบางวันอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ส่วนตัวผมมองว่าเหนียวดีแต่มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันไม่ค่อยคว้าบอลเวลาโดนลูกยิงแรงประมาณนึงแล้วตรงตัวเนี่ยโดยปกติโกส่วนใหญ่ที่ FP เยอะขนาดเนี้ย stat มันเยอะค่ารับบอลมันจะสูงมันจะจับบอลนี้ฟึบ แล้วก็ขว้างเล่นต่ออะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าตัวเนี้ยมีชอบปัดบอลค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ว่าเวลาเจอบอลโยนอ่ะมันจะไม่ค่อยปัดมันจะไม่ค่อยชกมันจะคว้าบอลไว้นะครับแล้วก็ข้อดีของบุฟฟอนผมมองว่าค่าส่งบอลเนี่ย114แต่ว่าเล่นจริงก็ถือว่าขว้างบอลได้โอเคไม่มี GK ลองโทด้วยก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ถ้าอยากจะเล่นจริงๆเอามาเล่นได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมองถึงความคุ้มค่าในหลายๆอย่างเนี่ยผมมองว่าตัว BTB ก็เพียงพอแล้วสำหรับผมนะครับทีนี้มาในส่วนของ ตัวบัลลงดอร์บ้างดีกว่าก็สำหรับ เปียโลเนี่ยจำไม่ได้ว่าเคยเล่นหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้มาเล่นเนี่ยรู้สึกว่าเก่ง มากๆในตำแหน่ง CM นะแต่ว่า ส่วนตัวผมมองว่ามัน เป็นตัวที่ไม่ขยันทั้งรุกและรับเลยอ่ะทำให้บางทีอ่ะเราอาจจะต้องต่อบอลรอเขาแป๊บหนึ่งถ้าเกิดอยากจะให้เขายิงไกลหรือว่าเข้ามามีส่วนร่วมในจังหวะเกมรุกใน Final Third อ่ะมันจะค่อนข้างช้าแต่ว่าโดยรวมแล้วผมว่าจ่ายบอลดียิงค่อนข้างตัดภาพเปียโลยิงเบาออกไปได้เลยนะยิงเต็มข้อยิงอะไรเงี้ยค่อนข้างดีนะโดยเฉพาะในเรื่องของการ passing เนาะแต่ว่าวันนี้ผมรู้สึกว่ามันดูช้าๆไปนิดนึงไม่ได้หมายความว่าเปียโลช้านะหมายถึงว่าวันนี้ movement หรือว่า animation นักเตะมันดูช้ากันทั้งทีมเลยอาจจะเป็นเพราะว่าทีมงานเขายังไม่กลับมาจากเกาหลีนะเวลาไปแข่งทีไรอ่ะผมจะสังเกตบ่อยๆว่า เวลามีแข่งต่างประเทศหรือในประเทศก็ตามถ้ามันจัดแข่งเมื่อไหร่ ในเซิร์ฟนักเตะมันจะอืดๆตลอดไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับเปียโลก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนะก็ดูมีปัญหาอยู่นิดนึงแค่เรื่องของ movement ในเรื่องของความเร็วอะไรพวกนี้ผมว่าไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าเกมรับเนี่ยด้วยความที่ว่ามันไม่ขยัน ถ้าเวลาเจอคู่แข่งเล่นเกมกว้างๆเนี่ยจะมีปัญหามากๆแต่ว่าถ้าเกิดเจอคนเล่นเกมแคบๆมันก็พอช่วยเกมรับได้อยู่นะครับแล้วก็แนวรุกของเรา2คนบัจโจ้นี่ผมเพิ่งมาเปลี่ยนเล่นกองหน้าเกมท้ายนะที่เหลือก็เล่นแคมตลอดนั่นแหละก็สำหรับ2คนนี้นะผมชอบใครมากกว่าผมจะชอบถ้าในเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยผมว่ามันดีทั้งคู่แต่ว่าเดลเปโลอ่ะมันจะมีความคล่องตัวที่ดูสูงกว่าบัจโจ้นะโอ้นี่สูงเท่ากันเหรอเนี่ยผมรู้สึกว่าบัจโจ้มันจะตัวสูงกว่านะ อาจจะเป็นเพราะว่าแบบโมเดลในเกมเฉยๆแต่ว่า2คนนี้เนี่ยมีความคล้ายกันโคตรๆแต่ว่าตัวเนี้ยจะออกบอลดีกว่าส่วนตัวเนี้ยจะจบสกอร์ได้เฉียบขาดเฉียบคมมากกว่ามันเหมือนแบบจบสกอร์คมในเรื่องของ AI อ่ะแล้วก็บัจโจ้ปีนี้ยิงค่อนข้างแรง ใช้คำว่ายิงแรงเลยไอ PLN บวก8ผมมองว่าน้ำหนักมันแค่กำลังดีแต่ว่าได้กลายเป็นว่าตัวยิงแรงเลยครับเต็มข้ออะไรเงี้ยมันส่วนเดลนี่ก็เหมือนกันนะถือว่าเก่งมากๆทั้งคู่ ถ้าเกิดเอาในราคานะตอนนี้เนี่ยผมมองว่าเดลโอเคนะ stat ของเขาที่119 300,000มันเป็นตัว meta แล้วก็อยู่ทีม ที่เขานิยมกันด้วยอย่างยูเวนตุสเนาะส่วนบัจโจ้เนี่ยผมมองว่า stat 121 800,000เนี่ยถ้าจะใช้อ่ะมันก็ได้แต่ว่ามันอาจจะมีความคุ้มค่าน้อยกว่าเดลนิดนึง FP มันมากกว่า stat มันมากกว่าก็จริงแต่ว่าเล่น in game เนี่ยไอตัวเนี้ยเล่นหน้าไม่ได้ดีเท่าเดลนะเดลเล่นหน้าเนี่ยผมว่าโอเคกว่าแล้วก็ในเรื่องของการไปอยู่ในจุดสำคัญสำคัญวันนี้เนี่ยผมว่า บัจโจอาจจะอยู่ในจุดสำคัญได้ไม่ได้ดีเท่าเดลนะในเรื่องของจังหวะได้จบได้อะไรพวกนี้แล้วก็ผมว่ามันเป็นสไตล์คล้ายกันด้วยแหละ แล้วราคามันห่างกันเยอะเกินไปหน่อยอันนี้ราคาห่างกันเกือบ3เท่านะมันก็เลยดูแบบใช้ตัวนี้ก็พอมั้ง นะ stat มันห่างกันแค่2หน่วยราคาต่างกันเกือบ3เท่าแล้วเล่นเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยแค่ไอตัวนี้มันจ่ายบอลดีกว่า นะครับแล้วก็มีลูกดื้อให้เห็นเยอะกว่าประมาณนี้ นะครับ โดยรวมอันนี้ก็ผมให้ SS ทั้งคู่นะอันนี้ผมให้ประมาณ S แล้วกันด้วยตำแหน่ง ของเขามันเป็น CM คือมันต้องเล่นเกมรับด้วยแล้วก็เล่นเกมรุกด้วยแต่ว่าเขาเนี่ยเคลื่อนที่ค่อนข้างช้า นะก็เลยอาจจะแบบไม่ถูกจริตผมสักเท่าไหร่แต่เรื่องการยิงเนี่ยดีจริงๆอยากจะให้ S พัดนะถ้าเล่นแคมผมอาจจะ S พัดก็ได้ แต่ว่าผมก็กลัวว่ามันจะไม่ค่อยทำอะไรดิถ้าเกิดเอาไปยืนแคมเพราะว่าขนาดยืนตรงเนี้ยเล่นทั้งรุกและรับมันยังแบบเหมือนแบบไม่เลือกว่ากูจะเล่นรับหรือกูจะเล่นรุก จะตัดสินใจค่อนข้างช้าในการเคลื่อนที่นะครับส่วนบุฟฟอนนี่ผมให้ประมาณ S พัดก็ได้นะเป็นตัวที่โอเคนะครับตัว ICON S พัดได้แล้วก็ตัว BDB เหมือนกัน S พัดแต่ไม่ถึง SS แน่นอนผมมองว่าในบางจังหวะเนี่ยมันก็มีลูกที่แบบว่าช่วยได้ไม่เยอะขนาดนั้นแต่เหนียวไม่เหนียวจริงนะครับไว้ใจได้บุฟฟอนนะครับก็ฝากเป็นประมาณนี้แล้วกันก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
拜拜。